ในมือเราทำอะไรไอ้ผอ.โอ้โห ผมก็จะไปพูด ไปบอกผู้หลักผู้ใหญ่ หลายๆเรื่องหลายๆราวไอ้ไม่พูดไอ้ผอ.ที่มันโกงเนี่ยไอ้นี่มันเลวแล้วโกงข้าวอาหารเด็กเด็กมันไม่พอกินอยู่แล้วยังไปโกงอีกนะแต่คุณธรรม คุณธรรม ที่หัวใจของครูที่มีต่อเด็กคุณไม่ดูแลเรื่องอาหารการกินเขาได้ยังไง เนี่ยแค่นี้เวลาคุณบังคับให้เรียนเออไปแต่กูก็กินกินไปก็กลับวันไหนกูไม่หิวกูก็เตะฟุตบอลไปแต่ท่านว่าดีไหม เราผมอยากรู้ประสบผมจะยกมือท่านครับไม่ใช่ กระทรวงศึกษาได้ บอกไม่ใช่ ปกติเข้าใจผิด กระทรวงศึกษา การทำคาวจีเครือข่ายเนี่ยผมขอร้องตลอดว่าเออต้องมีทักษะสัมพันธ์กันที่
คัญครับในการที่จะเรียนรู้ให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป ซึ่งซึ่งผมก็มองว่าเราเราต้องทำงานกันไม่ได้กินเขาบอกว่าได้ได้กินครับ แต่ว่าได้กินจากน้องๆ คือคือเอา
เราก็ต้องทบทวนใหม่ให้การ เตรียมความพร้อม ให้หลักสูตรนี้เตรียมพร้อมได้ดีไหม ได้ดีไหมครู
ได้ได้ได้ดีค่ะเพราะว่าเด็กแต่ละคนมีความพร้อมจะ
มอนเตสซอรี่ กับก่อนไปเรียนอื่นๆเขาก็ไปใช้เนี่ยมันเตรียมความพร้อมส่งต่อ
ก็ถามว่าดีไหมก็ดีค่ะเพราะเราจะคุยกับเขาตลอดค่ะว่าส่งมาแค่ไหนความสามารถได้แค่ไหนสวัสดีครับลูก
ไม่ใช่เอาคุณภาพเป็นไงมันดีเมื่อก่อนเราไม่มีนี่ เราต้องคิดว่าไม่มีกับมีอยู่ในความรู้สึกของครูหรือยัง เพราะครู ก็รักษาตัวไว้ หัวเราะ โดนแบบเธอกี่คน ไอ้นี่ไอ้นี่โดนด้วย แล้วเราตกลงกันว่าไงตกลงว่าไง พ่อแม่รู้เรื่อง มันจะทำให้เด็กเกิดปัญหา เนี่ยเราถึงพูดประจำไงว่าเขามาสาย
ก็มีจากการสอบถามนักเรียนด้วยนะคะเขาเหมือนน้องๆตื่นสายเมื่อวาน
เธอมีแต่ลูกตาแหละ ไหนคุณครูไปไหน
อยู่นี่ค่ะ
ผมจะถามมอนเตสซอรี่กับกับวิธีการ แนวคิดของครูปหนึ่ง เด็กจะไปเนี่ยเด็กก็จะกระโดดไปเอง แล้วก็พร้อมที่จะไป ถ้ามันสามารถทำได้
คือเขาจะไปอ่านนิทานตรงมุมหลังห้องเลยค่ะก็คือจะไป บางบางคนก็จะจับกลุ่มกันนั่งอ่าน
คุณเริ่มอ่านได้ ก่อนไปเรียนคุณต้องเตรียมให้เด็กแต่ต้องเตรียมถามครู
คุณครูเลย
อยู่ไหน เป็นครูเก่า ก่อนที่ที่ท่านจะมาถูกไหม ตาม เราใช้ตามข้อนี้ ได้ใช่ แต่ว่าไม่ได้ทำ ไม่เอาตังค์ไปฝากครู แต่ว่าการฝากครูเกิดขึ้นก่อน เด็กไอ้นี่เจอว่าเด็กไม่เอามาฝากครูไปทำโครงการ แล้วก็แล้วก็ไปค้นพบ ในครูปหนึ่งใครปสองใคร อ๋อหนูเป็นครูเวียนครูสอนสอนให้มาจับ เด็กเป็นไงบ้างอ่ะตรงนู้นมาเลยมาเลยมาเลย นี่เหรอ ไหนอยู่ไหนครับไปตามไปสวยมา
คุณหน่อยคุณหน่อยครับคุณหน่อย
ไป ทำไมทำไมต้องไปทำด้วย
เราแค่ตัวไม่สะอาดไม่มี
ไปน้ำตกไหม หนูเคยไปน้ำตก แล้ว
สังเกตเห็นค่ะเขาก็จะทำตอนก่อนเลิกเรียนเขาก็จะทำกันทุกวัน
นักเรียนตั้งกี่คนนะ นักเรียนหนูอยู่ประมาณ
นักเรียน เก้าสิบห้าค่ะ
ครูป ห้าอยู่ไหนเนี่ย แล้วทำไมหนูเอาเรื่องรองเท้าใช้ใช้ใช้เรื่องกิจกรรมรองเท้ามาเป็น หมายว่ามันเกิดขึ้นทุกคน ทุกทั้งหมด
เป็นระบบเลย
ใช่
เขาก็มองว่าของน้องอนุบาลด้วย
มันไปไม่ได้นะเด็กต้องบอกงั้นทุกคนต้อง ผมพูดแล้วว่าคุณต้องถามเขาเขาจะแก้ปัญหายังไงเขาจะตกลงไงเขาต้องไปทำความตกลงกับห้องเรียนอย่างไร อยู่ไหน เมื่อวานก็อยู่ ไปที่ไหน อยู่ไหนครับ อ้าวเดี๋ยวไปทานข้าวแล้วเก็บของให้ถูกกับที่หน่อยดิ เออ ไปไป เออเก็บหนูเก็บของ เนี่ยก็อาคารผมเรียนก็อาคารแบบนี้มันจะตีปสองทำอะไรปสองทำอะไร ไปทำโครงงาน เนี่ยเหมือนกันเลยหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวพูด ครับ ปรากฏว่าไอ้โครงการเป็นโครงการคุณธรรมไง ไม่ใช่โครงการ ไม่ใช่โครงการเชิงนโยบายของโรงเรียนเนี่ยมีความสามารถในการที่จะ ให้เด็ก ทำเรื่องต่างๆพฤติกรรมเด็ก เช่นเด็กแต่งตัวไม่สะอาดเด็ก เอ่อมันก็มันก็เข้าสู่โหมดนี้ได้ มันก็เข้าสู่โหมดนี้
คุณครูคะ
ก็คือเขียนว่าอธิบาทสี่หลักธรรม คุณธรรมเพียงพออธิบาทสี่คำว่าอธิบาทสี่เด็กเข้าใจไหม
อิทธิบาทสี่มีอะไร
เด็กคุณเข้าใจไหม
คืออะไรบ้างลองว่าสิ
อ้าวพูด
มีอะไร
เนี่ย บางทีเราใช้ภาษายากเกินไป ผมไม่ต้องการ
ให้เอาแค่ความตั้งใจ
เออ คือไม่